สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เป็นโอเลี้ยงสูตรโบราณ กาแฟโบราณ ชงน้ำ แล้วก็เติมน้ำตาล เราใช้กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า สิ่งที่เราต้องมีเพิ่มเติมก็คือถุงชงชาเล็กๆนะครับ เราสามารถหาซื้อได้จาก Lazada แล้วก็ผงกาแฟโบราณครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ และก็วัตถุดิบครบตามในรูปแล้วนะครับ เราก็เริ่มลงมือทำได้เลย ใช้กาแฟโบราณนะครับ ตักด้วยช้อนทานข้าวธรรมดาเนี่ย สามช้อน ตักสามช้อนนะครับ ตักพอดีพูนๆหน่อย ให้ครบสามช้อน จะเป็นรสชาติที่กำลังดีเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ ตวง ใช้น้ำร้อน สี่ร้อย มิลลิลิตร เทลงไปในแก้วที่เราเติมกาแฟโบราณไว้แล้ว เติมลงไปแล้วรอเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ได้กลิ่น ระหว่างนี้เราก็คนไปด้วย กลิ่นหอมเลยนะครับ เป็นกาแฟโบราณ คนแล้วก็รอเวลา สามถึงห้า นาทีนะครับ สัก สาม นาทีก็พอ พอได้กลิ่นหอมพอสมควรแล้วครับ สูตรนี้เราจะซื้อเฉพาะกาแฟโบราณ ถุงชง ถุงชงหาซื้อได้จากร้าน ยี่สิบ บาททั่วๆไปนะครับ เรานำน้ำที่ชงกับกาแฟไว้นะครับ มากรองด้วยถุงชงชา ปริมาณที่เราจะใช้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำตาลนะ ใช้ช้อนตวงแบบมาตรฐาน สำหรับโอเลี้ยงนี่เราใช้ สี่ ช้อนตวง เป็นแบบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ ขนาด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตักพอดีนะครับ ตักพอดีไม่ต้องพูน เพราะว่าเป็นการตวงแบบมาตรฐาน สี่ ช้อน คนให้น้ำตาลละลาย คนให้ถึงก้น แล้วก็ตักขึ้นมาดูเป็นระยะนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หวานจนเกินไป หวานในที่นี้หมายความว่าหวานเจี๊ยบแสบคอ หวานจนแสบคอ อันนี้เป็นหวานแบบใส่น้ำตาล ใส่ในน้ำแข็งแล้วก็ทานพอดีเลยนะครับ เทใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ จะเต็มแก้วพอดีพอดีนะครับ ก็จะได้โอเลี้ยง เอาไว้รับประทาน ในยามที่ เหนื่อยๆนะครับ ทานโอเลี้ยงก็ มีรสชาติถูกใจ ก็ใส่หลอดนะครับ แล้วก็ดื่ม ทานรับประทานกัน ในครัวเรือนนะครับ ทำกินเอง เพราะว่าถ้าเราไปซื้อก็ ถุงหนึ่งก็ ยี่สิบห้า บาท นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำเราซื้อผง กาแฟโบราณไว้ ที่บ้านเรามีน้ำตาลทรายอยู่แล้ว เราก็มาชงโดยใช้ปริมาตร การตวงแบบมาตรฐาน นะครับ